ปัจจุบันต้องยอมรับเลยว่าฮาลาลคือสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับมนุษย์ในยุคนี้ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เข้ามาทำให้ความสำคัญของคำว่าฮาลาลได้เพิ่มขึ้น และยิ่งในการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ความสะอาดและมาตรฐานเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับชีวิตมนุษย์ นี่ไม่ใช่แค่เพียงคำพูดแค่สองพยางค์หรือโลโก้ภาษาอาหรับ แต่นี่จะเป็นการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยและโลกในอนาคต เพื่อทำให้ประเทศไทยเข้าสู่จุดสูงสุดของคำว่าวิทยาศาสตร์ฮาลาล Thailand Halal Assembly สองพันยี่สิบเอ็ด A Visual Way for Actual Halal World The International Halal Science and Technology Conference งานประชุมวิชาการและงานแสดงสินค้านานาชาติ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน ในรูปแบบออนไลน์เสมือนจริง ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสี่ ซึ่งภายในงานมีการบรรยายจากผู้เชี่ยวชาญรับเชิญทั้งไทยและต่างประเทศมากกว่า ห้าสิบ ท่าน มิสเตอร์เอซานโอวุฒ พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาละเล่ นายอลงกรณ์พลบุตร รองศาสตราจารย์ดรวินัยดะลัน รองศาสตราจารย์ดรประกรณ์ปียากร ศาสตราจารย์ดรโจนาธาน เอเจ วิลสันดิล รองศาสตราจารย์ดรชลิดา บรมพิชัยชาติยกุล ดรโมฮัมหมัดฮอสเซน โชจาอี อาลี อาบาดี ศาสตราจารย์เมียน เอนดิลัส นายฟูวดี พิสุวรรณ นี่ไม่ใช่แค่งานวิชาการเท่านั้น งานนี้ยังรวมไปถึงการแสดงสินค้านานาชาติที่มากกว่า สองร้อย รายการ อาหาร เครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เครื่องสำอาง เสื้อผ้า และแฟชั่น สถาบันการเงินอิสลาม และการบริการการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรของชาวมุสลิม และไม่ใช่มุสลิม และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นบนหน้าจอของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลก คุณก็สามารถเข้าร่วมงานได้แบบเรียลไทม์ และถ้าคุณกำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจ นี่จะเป็นแสงสว่างสำหรับการก้าวไปสู่ระดับนานาชาติ โดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ฮาลาลแอสเซมบลี ดอท คอม หรือ Facebook Thailand Halal Assembly มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์เพื่อปัจจุบันและอนาคตของประเทศไทย